สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องกล้วยหอมเนาะครับ วันนี้มาดู เจ้าตัวเล็ก หัดใส่โซ่นะครับดู เดินเป็นไหม มาแล้วได้ยินเสียงมาแล้วมาแล้วครับ นี่ นี่ไปทางไหนนี่ จะมาหยอกจะมาหยอกครับ โอ้โหครับ ถอยก่อนถอยก่อน เราต้องถอยก่อน กะเอ กะเอ กะ มาแล้ว โอ้คิดถึงคิดถึงนะครับ คิดถึงกันบอ คุณตาหัดใส่โซ่อยู่นะครับเดี๋ยว หัดใส่วันละ1 ชั่วโมงเนาะครับ ไม่ให้น้องกลัว ไม่เข้าไปดูงอนครับงอนงอน งอน หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับเดี๋ยว จากกล้วยหอมเดี๋ยวจะเอาของเล่นไปให้น้องเล่นดูนะครับ ได้ยินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนนครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรสีชมพู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับ ออกกำลังกายตอนเย็นครับผมเดี๋ยว โอ้โหนางฟิต นางฟิต วันนี้หัดใส่โซ่ครับ หัดใส่โซ่น้องสัก1 ชั่วโมงโอ้ยเหยียบแตกซะเนาะอุ้ย อุ้ยอุ้ย หลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมา2 วันนะครับดูแบนแล้วครับ โอ้ เอาคือเป็นเดสั้น เอาลูกบอล คือเป็นอย่างสั้นแล้วลูกดา เรียบร้อย โรงเรียนกล้วยหอมอีกแล้ว จ้า จ้าดู นี่พ่อดูก่อน โอ้ยจุกไม่รุดเลย ไปอีกแล้วครับลูกบอล ดูครับ นี่ยังเหรอ โอ้ย ไปขึ้นเหยียบที่ตรงนี้ อะไรอย่างนั้นนะครับเอา เนาะได้กี่วันเองลูกบอล ตายแล้วกล้วยหอม เดี๋ยววันหลังต้องไปยืมของเจ้าคุณเพิ่มมาให้น้องละ ดูพัฒนาการของน้องนะครับวันนี้ดู เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้ว มีน้ำมีเนื้อแล้วจ้าเริ่มอ้วนแล้วนะครับดูสันหลังครับดูสันหลัง นะเล่นในสันละ ขึ้นเหยียบสองขานะครับเมื่อกี้ น่าจะเหยียบโดนตรงหัวจุกไปแทงข้างในนะครับ แตกจ้อย ให้น้องดึงเล่นอย่างนั้นนะครับ มีอะไรก็ไม่เหลือ <laughs> ขันแขวครับขันแขวดูคุณแม่คุณแม่ก็หมั่นไส้อยู่ ไหลส้นพอควานซะเนาะ ครับ กำลังเรียนรู้ครับตอนนี้ดู อาแตกแล้วก็เล่นซะ เพิ่งหัดใส่โซ่ครับผมเพิ่งหัดใส่ก็ใส่วันละ1 ชั่วโมงแล้วก็ถอดออกนะครับ ให้น้องชินเนาะ ฝรั่งผมแดงฝรั่งผมแดง น้องกล้วยหอม <laughs> เฮ้ยบ่มีมูเลนที่ มีเพื่อนเล่นจะเล่นกับพ่อควานนะครับ โอ้ พัฒนาการของเด็กน้อยนะครับ นี่พ่อควานทาดินสอพองนะครับเห็นขาวๆดูครับ ยังไม่ค่อยยุบนะครับ ตรงแก้ม จะเป็นโนโนอยู่นะครับ นี่หมดมูเลนแล้วยังเหลือน้องม้าอยู่ ตรงนี้เริ่มค่อยหายแล้วนะครับ ทาไปทุกวันทุกวันแต่ตรงแก้มยัง บวมๆอยู่นะ น่าจะเป็นนาโนแหละครับ จากเมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกพาน้องเข้าร่ม เข้ามาพักนี้ ฝนแรงครับฝนแรงเมื่อคืน พอฝนหยุดตกก็เอาออกไปข้างนอกเหมือนเดิมครับ ฝนตกหนักลมก็แรงก็สาดยังดีกว่าให้น้องเปียกฝนอยู่ข้างนอกนะครับพ่อควานก็เอาเข้ามาข้างในเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อคืนเนาะมันมืด ดูพัฒนาการของเด็กน้อย เจ้ากล้วยหอมจอมสน หนูน้อยผมแดงครับ ไปอีกแล้วนะครับลูกบอล ให้เตะไม่ชอบชอบกินนะครับ ดูโอ้เบียดอีกแล้วเบียดอีกแล้ว เบียดอีกแล้ว ดูครับ นะครับ เล่นในสั้นแหละ เล่นในสั้นแหละมันทนนะครับ นะครับ ดูครับ นะครับ นี่ ต้องกินซะเลยกินซะเลยกล้วยหอมอ่ะ กล้วยหอมอ่ะ เตะไม่ชอบชอบกิน โอ้โห เริ่มรุนแรงนะครับเริ่มรุนแรงแล้ว โอ้พัฒนาการดีมากครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเอาไปให้แม่เล่นด้วยให้ดูนะครับ ครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตพัฒนาการของน้องไปเรื่อยนะครับพร้อมกับติดตามดูอาการของ นาโนของน้องนะครับ แล้วน้องจะเป็นยังไงจะค่อยๆหายหรือเปล่าเนาะ พ่อควานทายาทาอะไรให้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม